สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ป ห้า การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน ข้อหนึ่ง เก้า หารด้วยเศษห้าส่วนเก้า เก้า เป็นจำนวนนับ นะคะ เป็นตัวตั้ง หารด้วย หารด้วยนะคะ เศษห้าส่วนเก้า ซึ่งเป็นตัวหารนะคะ เราก็ตั้งให้เรียบร้อย วิธีทำ ตัวตั้งเราคงเดิมคือเลขเก้านะคะ ส่วนตัวหารของเรานะคะ คือเศษห้าส่วนเก้า ก็จะต้อง ทำแบบนี้นะคะ เก้า คือตัวตั้งคูณนะ เครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ คูณกับส่วนกลับของ ตัวหาร ส่วนกลับของตัวหารนะ ก็คือ เศษเก้าส่วนห้า ข้อนี้เราก็จะได้ว่า จำนวนนับคือเก้าคูณกับเศษคือเก้านะคะ ส่วนด้วยห้า เก้าคูณเก้าส่วนด้วยห้านะคะ เก้าตัวนี้คือจำนวน นับ นะคะ เก้าตัวนี้คือที่เป็นเศษ นี่คือส่วน นะ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดส่วนห้า แปดสิบเอ็ดส่วนห้าเป็นเศษเกิน เราจะไม่ตอบในรูปเศษเกิน เราจะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูป จำนวนคละนะคะ โดยวิธีการหาร แปดสิบเอ็ด ตั้งหารด้วยห้า ข้อนี้ได้ จำนวนนับคือ สิบหก เหลือเศษ หนึ่งส่วนห้า เขียนในรูปจำนวนคละได้นะคะ สิบหก เศษ หนึ่งส่วนห้า ข้อนี้ ได้คำตอบ สิบหก เศษ หนึ่งส่วนห้า ต่อไปข้อสอง เจ็ด เป็นจำนวนนับ หารด้วย เศษ หนึ่งส่วนห้า เจ็ด หารด้วยเศษ หนึ่งส่วนห้า เจ็ด เป็นตัวตั้ง นะคะ เจ็ด เป็นตัวตั้ง ส่วนกลับก็ของ เศษ หนึ่งส่วนห้า ก็คือ ห้า หรือ ห้าส่วนหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้ว่า เจ็ด ตัวตั้งคงเดิม เราไม่ไปยุ่งกับตัวตั้งเลยนะคะ ตัวตั้งคงเดิม เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นการคูณ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร ส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ ห้า ส่วนหนึ่ง นะ ข้อนี้ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ ห้า ส่วนด้วยหนึ่ง เจ็ดคูณห้าส่วนด้วยหนึ่ง เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าส่วนหนึ่งก็คือสามสิบห้านะคะ ข้อสองตอบสามสิบห้า ต่อไปข้อสาม แปดหารด้วยเศษสามส่วนสี่ แปดเป็นตัวตั้ง ตัวหารคือเศษสามส่วนสี่ ส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษสี่ส่วนสามนะ เราก็จะได้ว่าแปดเป็นตัวตั้งแปดคูณกลับส่วนกลับของตัวหาร แปด เครื่องหมายหารเราเปลี่ยนเป็นการคูณแต่ต้องคูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษสี่ส่วนสามเราจะได้ว่า แปดคูณ สี่ แปดคูณสี่ส่วนด้วยสาม แปดคูณสี่ส่วนด้วยสามได้สามสิบสอง ส่วนสาม สามสิบสองส่วนสามเป็นเศษเกินเวลาตอบต้องตอบในรูป จำนวนคละนะคะ ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละสามสิบสองตั้งหารด้วยสาม ได้ สิบเหลือเศษสองเขียนในรูปจำนวนคละก็คือสิบเศษ สิบเศษสองส่วนสามนะคะได้สิบเศษสองส่วนสาม เป็นคำตอบของข้อสาม ต่อไปข้อสี่ สิบสองหารด้วย เศษ สี่ ส่วนห้า สิบสองเป็นตัวตั้ง หารด้วยเศษสี่ส่วนห้า วิธีการหาร เราก็จะต้องตัวตั้งยังคงเดิมคือสิบสองเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นการคูณคูณกับส่วนกลับ ของตัวหารส่วนกลับก็คือเศษห้า ส่วนสี่ เราก็จะได้ว่าสิบสองคูณกับ เศษห้าส่วนสี่ก็จะสิบสองคูณห้าส่วนด้วยสี่ดูความสัมพันธ์ของตัวเลขดีๆสี่สามารถตัดทอน กับสิบสองได้ให้ตัวเลขนั้นมีค่าน้อยลง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ข้อนี้เรานำสี่มาหารทั้งเศษและส่วนสี่สามารถหาร สิบสองได้ลงตัวก็เหลือสามเห็นไหมคะตัดเลขสิบสองออกเขียนเลขสามตัดเลขสี่ออกสี่หารด้วยสี่เหลือหนึ่ง ตัดออกไปขีดออกไปเลยแล้วก็ เขียนเลขหนึ่งแทนก็จะได้เป็นสามคูณห้าส่วนด้วยหนึ่ง สามคูณห้าได้เท่าไหร่สามคูณห้าก็ได้สิบห้านะคะข้อสี่ตอบสิบห้า ต่อไปข้อห้า ยี่สิบสี่เป็นตัวตั้งหารด้วย เศษ แปดส่วนเก้า ยี่สิบสี่เป็นตัวตั้งเราไม่ทำไม่ไปสลับตัวตั้งเด็ดขาดนะตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับส่วนกลับของตัวหารก็จะได้ว่ายี่สิบสี่คูณกับ เศษเก้า ส่วนแปด นะ ยี่สิบสี่คูณเก้า จำนวนนับคูณกับเศษส่วนด้วยแปด แปดสามารถตัดทอนกับยี่สิบสี่ทำให้ตัวเลขนั้นมีค่าน้อยลงได้นะ ยี่สิบสี่ หารด้วยแปดหารลงตัว เหลือสาม เราอย่าลืมต้องหารส่วนด้วยแปดหารแปดก็เหลือหนึ่งนะเรา สามารถตัดทอนให้ตัวเลขมีค่าน้อยลงได้เราก็จะได้ว่ายี่สิบสี่นะ ถูกหารไปใช้แปดหารนะคะยี่สิบสี่หารด้วยแปดเหลือสามตัดยี่สิบสี่ออกเขียนเลขสาม แปดหารด้วยแปดเหลือหนึ่งตัดเลขแปดออกเขียนหนึ่งก็จะเหลือเป็นสามคูณเก้า สามคูณกับเก้าส่วนด้วยหนึ่ง สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่ง เวลาตอบเราจะไม่เขียนยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งเวลาตอบเราจะตอบเป็นยี่สิบเจ็ดเป็นจำนวนนับนะคะ ข้อห้าตอบยี่สิบเจ็ด ต่อไปข้อหก หกสิบหารด้วยเศษสามสิบส่วนเจ็ด หกสิบเป็นตัวตั้ง หกสิบเป็นตัวตั้งเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะคูณกับอะไรคูณกับส่วนกลับของตัวหารส่วนกลับของตัวหารข้อนี้ก็จะได้ว่าหกสิบคูณกับ เศษเจ็ดส่วนสามสิบ ข้อนี้หกสิบกับสามสามารถตัดทอนกันได้ นะหกสิบกับสามเนี่ยตรงนี้ตัดทอนกันได้นะคะ อ่ะหกสิบกับสามสิบนะคะตัดทอนกันได้สามสิบสามารถนำไปหารหกสิบลงตัว สามสิบหารสามสิบก็เหลือหนึ่ง หกสิบหารสามสิบก็เหลือสองแม้แล้วก็ ตัดออกเลย ขีดออกไปเลยหกสิบกับสามสิบแล้วก็เขียนแทนหกสิบถูกหารไปแล้วเหลือสองหารด้วยสามสิบเหลือสอง สามสิบหารด้วยสามสิบเหลือหนึ่ง เขียนเลขหนึ่งแทนเราก็จะได้ว่า เหลือสองคูณเจ็ดส่วนหนึ่ง สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ส่วนหนึ่งเราจะไม่เขียนนะคะข้อนี้จึงตอบ ส สิบสี่ ข้อเจ็ด สิบห้าหารด้วย สาม เศษสามส่วนสี่ เราจะต้องทำจำนวนคละให้อยู่ใน รูปเศษส่วนหรือเศษเกินก่อนนะคะสามเศษสามส่วนสี่ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็คือสามคูณสี่ ได้สิบสอง บวกกับสามเป็น สิบห้าส่วนสี่เมื่อเราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแล้วเราก็มาแสดงวิธีการหาร สิบห้าตั้งนะหารด้วยสิบห้าส่วนสี่ สิบห้าหารด้วย สิบห้าส่วนสี่นะคะเราก็สิบห้าตัวตั้งคงเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับส่วนกลับของตัวหารคูณกับเศษสี่ส่วนสิบห้าข้อนี้สิบห้าตัวหนึ่งเป็นจำนวนนับก็คืออยู่ ด้านบนเป็นเศษอีก ตัวหนึ่งเป็นส่วนสามารถตัดทอนกันได้สิบห้าหารสิบห้าได้เหลือหนึ่งนะคะข้อนี้ก็จะได้คำตอบ นะสิบห้าหารสิบห้าถูกตัดทอนไปหนึ่ง หนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่งคูณสี่ส่วนหนึ่งก็คือคำตอบคือ ตอบสี่นะคะ ต่อไปข้อแปด สามสิบหก หารด้วย ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด สามสิบหกเป็นตัวตั้ง หารด้วยยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดก็คูณนะก็จะเป็นสามสิบหกคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะสามสิบหกยังคงเดิมสังเกตนะคะว่าตัวตั้งเราจะให้คงเดิมเสมอเลยนะเราจะไม่ไปยุ่งกับตัวตั้งนะคะ เรามาเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับส่วน กลับของตัวหารวันนี้ก็คือคูณกับเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ ดูความสัมพันธ์ของตัวเลขสามสิบหกกับยี่สิบสี่หาตัวเลขมาตัดทอนให้มีค่าน้อยลงได้ ข้อนี้ครูใช้สิบสองหารทั้งเศษและส่วนสามสิบหกหารด้วยสิบสองเหลือสาม ยี่สิบสี่หารด้วยสิบสองเหลือสอง เมื่อเราได้อย่างนี้เราก็ตัดทอนนะคะตัดทอนให้มันมีค่าน้อยลงขีดสามสิบหกออกเขียนสาม ขีดยี่สิบสี่ออกเขียนเลขสองแทนข้อนี้ก็จะเหลือนะคะ สามคูณเจ็ดส่วนด้วยสอง สามคูณเจ็ดส่วนด้วยสองนะคะก็จะได้เป็นสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดส่วนสองเป็นเศษเกินเราจะไม่ตอบในรูปเศษเกินเราจะตอบในรูปจำนวนคละข้อนี้ตอบ สิบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คำตอบของข้อแปด สิบเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปข้อ เก้า เจ็ดสิบสองหารด้วยเศษ ตัวตีเจ็ดสิบสองหารด้วยจำนวนคละนะคะก็คือสองเศษหก ส่วนสิบห้า เราก็จะต้องทำจำนวนคละนะให้อยู่ในรูปเศษส่วนให้อยู่ ในรูปเศษเกินก่อนนะสองเศษหกส่วนสิบห้าทำให้อยู่ในรูปเศษเกินสองคูณสิบห้าบวกหกส่วนด้วยสิบห้าได้เท่ากับ สามสิบหกส่วนสิบห้า เมื่อเราได้เศษ เศษเกินเรียบร้อยคือสามสิบหกส่วนสามสิบห้าแล้ว เราก็มาแสดงวิธีหาคำตอบได้เจ็ดสิบสองหารด้วย สามสิบหกส่วนสิบห้า ก็ อย่าลืมตัวตั้งเจ็ดสิบสองยังคงเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับส่วนกลับของตัวหารก็จะได้เป็นเจ็ดสิบสองคูณกับ สิบห้าส่วนสามสิบหกข้อนี้ครูให้นักเรียนทำเองแต่จะบอกว่า สามสิบหกกับเจ็ดสิบสองสามารถตัดทอนให้มีค่าน้อยลงได้โดย โดย ใช้สามสิบหกหาร ทั้งเจ็ดสิบสอง และสามสิบหกหารสามสิบหก เวลาหารต้องหารทั้งเศษและส่วนข้อนี้เจ็ดสิบสองกับสามสิบหกตัดทอนกันได้หารลงตัวนะคะครูฝากให้เรียนฝึกคิดฝึกทำด้วยตัวเองสำหรับข้อเก้า ต่อไปข้อสิบ หนึ่งร้อยหารด้วย สามเศษเจ็ดส่วน สิบ เราก็จะต้องทำจำนวนคละสามเศษเจ็ดส่วนสิบตัวเนี้ยนะคะ ให้อยู่ในรูปเศษเกินนะ ครูก็จะทำได้เป็น สามคูณสิบได้สามสิบบวกกับเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดก็จะได้สามสิบเจ็ดส่วนสิบอ่าหนึ่งร้อยหารด้วยสามสิบเจ็ดส่วนสิบ เราก็มาแสดงวิธีการหารโดยการ ตัวตั้งหนึ่งร้อยคูณเปลี่ยนหารเป็นคูณคูณกับส่วนกลับของ ตัวหารก็คือคูณกับ สิบ ส่วนสามสิบเจ็ด ข้อนี้ฝากให้นักเรียนทำเอง ให้ตอบในรูป อย่างง่ายตอบในรูปจำนวน คละนะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ